สวัสดีครับ สวัสดีสหายสายเขียว สวัสดีสหายสายรบพิเศษ สวัสดีสหายสายมวยนะครับ สวัสดีนะครับ บ่ายๆ วันจันทร์พี่น้อง จ่าไหวนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดไปนานนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ เกิดนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ บรรยากาศดีมากก็เลยจะชวนพี่น้องนะครับ มาทักทายมาคุยกันนะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันอีกแล้วครับท่าน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสมื้อนี้พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ สหายสายเขียวนะครับ โดยเฉพาะสายเขียวนะฮะ ที่ขาดไม่ได้สายมวยของเรานี่ โอ้โหนะครับ วงการมวยใครไม่รู้จักจ่าไหวแล้วก็ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เรื่องนะครับ สวัสดีท่านนะครับ สนธยา เหมือนมาศด้วยนะครับผม พอดีบรรยากาศมันดีนะครับท่าน ก็เลยอยากจะลองทักทายพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่ทุ่งนาพาฝันของเรามื้อนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านสนธยา โอ้โห สนธยา ไม่ทราบว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับ บรรยากาศดีเหลือเกินที่ทุ่งนาพาฝัน ก็เลยจะชวนพี่น้องมาดู สิพามาเบิ่งสระว่ายน้ำของน้องเป็ดพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งสระว่ายน้ำนะครับ สร้างยังไม่เสร็จพี่น้อง สร้างยังไม่เสร็จ สร้างยังไม่เสร็จนะครับ ท่านสนธยา ท่านอยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับ โอ้โห บรรยากาศที่ทุ่งนาพาฝันของเราวันนี้ก็นะครับ มีสหายของเรามาดูด้วยนะครับ นี่ครับ นี่วันนี้ก็บอกว่าอดใจรอไม่ไหว อยากจะมาดูทุ่งนาพาฝันพี่น้อง มาดูมาชมนี่ครับ โอ้โห นี่ก็สหายสายเขียว นี่ก็ FC จ่าไหวเหมือนกันวันนี้ ก็เลยพามาดู ก็เลยอยากจะมาดูสระว่ายน้ำ เป็นสระว่ายน้ำของเป็ดนะครับพี่น้อง สระว่ายน้ำของเป็ดน้อย สวัสดีน้องหน่อยด้วยนะครับ คักๆ นี่สระว่ายน้ำของเป็ดเนี่ย สิพามาเบิ่ง สหายสายเขียวทุกท่านนะครับ ทำงานครับผม โอ้โห โรงพยาบาลจุฬาครับผม ท่านสนธยาบอกนะครับ นะครับผม สวัสดีน้องสมมาตร สายจิต โอ้โห นี่ก็ FC ในวงการมวย สหายสายมวยของเราอีกแล้วนี่ครับ โอ้โห ลูกชายก็ขอแสดงความยินดีกับลูกชายด้วยนะครับ นะครับ สมมาตรนะครับ สายจีนนะครับ สวัสดีครับผม บอกว่าสวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดี จะพามาเบิ่งสระว่ายน้ำ กำลังทำสระว่ายน้ำเมื่อวานนี่พี่น้อง ขุดนะครับ ใช้จอบนะครับ แมคโครจ่าไหว แมคโครจ่าไหวพี่น้อง กำลังเฮ็ดสระว่ายน้ำให้น้องเป็ด นี่คอกเป็ดนะครับ ขยายคอกเป็ด ทำสระว่ายน้ำให้เขาพี่น้อง นี่ นี่ สระว่ายน้ำ นี่ พอดีมีสหายสายเขียวของเราเนี่ยครับ นี่ครับ สหายสายเขียวของเราบอกว่าอยากจะมาชมทุ่งนาพาฝันนะครับ FC ครับ เขา FC ทุ่งนาพาฝันก็เลยมาชม ก็เลยชวนพี่น้องมาชมด้วยนะครับ นี่คือเล้าเป็ดของเรา เล้าเป็ดของเราครับพี่น้อง ฟ้าว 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 ฝนสิตก น้องหน่อยบอก น้องหน่อยสบายดีนะ ตอนนี้อยู่ทุ่งนาพาฝันคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ นี่ กำลังเฮ็ดสระว่ายน้ำให้น้องเป็ด ฮะ น้ำ ซื้อผ้ายางมาแล้ว เนี่ย ซื้อผ้ายางมา เดี๋ยวสิคลุม สิใส่ ย่านน้ำบ่ขังพี่น้อง เลยกำลังขุด เนี่ย ซ้ำน้ำมาพี่น้อง ซ้ำน้ำมามื้อนี้ อู้ บรรยากาศดีเหลือเกิน สวัสดีครูเสือด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครูเสือนะครับ สวัสดีครับ ครูเสือบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์ครับ โอ้ ผม FC ครูเสือมากนะครับ FC ครูเสือมากนี่ ยอมใจครูเสือครับผม จ่าไหวยอมใจครูเสือวันนี้นะครับ มีสหายสายเขียวของเรามาดูนะครับ สระว่ายน้ำของน้องเป็ดพี่น้อง ผมยอมใจครูเสือจริงๆ นะครับ เกี่ยวกับสหายสายมวยของเรานี่ โอ้โห ท่านรักมวยมากนะครับ ครูเสือนะครับ รักชีวิตจิตใจนะครับ ถึงแม้จะเป็นค่ายมวยเล็กๆ ของครูเสือนะครับ ที่นะครับ ครูเสือนี่ครับ โอ้โห ถึงแม้ท่านจะเป็นค่ายมวยเล็กๆ แต่ท่านก็มีจิตใจที่รักวงการมวยนะ โอ้โห สุดยอดมาก ผม FC ท่านมากครับ เกี่ยวกับวงการมวยท่านครูเสือครับผม คิดถึงนะครับครูเสือนะ ตอนนี้ทุ่งนาพาฝันของเราก็มีเป็ดอยู่ประมาณเกือบ 30 ตัวพี่น้องนะ ค่อยๆ เป็นค่อยไป ค่อยเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ กำลังทำสระว่ายน้ำให้น้องเป็ดอยู่ เนี่ย สระว่ายน้ำให้น้องเป็ดนี่ ขุดลงไปประมาณนะครับ เกือบ 1 เมตรแล้วครับพี่น้อง 80 เซนนะครับ นี่ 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 เดี๋ยวนี่จะเอาน้ำลงนะพี่น้อง ให้เป็ดเราเล่นน้ำนะฮะ ให้เป็ดเราเล่นน้ำพี่น้องนะ มีสหายสายเขียวมาดูหลายคนพี่น้องนะ วันนี้ก็ FC ทุ่งนาพาฝันเหมือนกัน สวัสดีน้องณัฐวีสอนนะครับผม สลุงอยู่นะครับผม คิดถึงนะครับ คิดถึงนะครับ นี่ก็สหายสายมวยมั่งครับ สหายสายมวยนี่ นี่เล้าเป็ดของเรานะครับ เล้าเป็ดของเรา วันนี้บรรยากาศดีก็เลยจะชวนพี่น้องมาชมด้วยนะครับ มีสหายมาดูนะครับ ทุ่งนาพาฝันของเรานะครับ นะ ทุ่งนาพาฝันของเรานี่ก็ โอ้โห นะครับ ไม่อยากจะพูดนะ บรรยากาศมัน อื้อหือ ชวน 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 บรรยากาศชวนเหลือเกินพี่น้อง โอ้โห มาดูนี่ นี่ สหายทุกท่านที่ FC ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไอ้คอมเมนต์มาคุยกับจ่าไหวหน่อยนะครับผม มาทักทายจ่าไหวนี่ โอ้โห ดูบรรยากาศ โอ้โห ตอนนี้น้ำมีแล้วครับ น้ำมีแล้ว โอ้โห น้ำสีเขียว สุดยอดนะครับ น้ำสีเขียว ผม FC ท่านครูเสือด้วยนะครับ ครูเสือ เดี๋ยววงการมวยเสร็จเราก็จะเจอกันนะครับผม จ่าไหวไม่ไปไหน ไม่ไปไหน ไม่ไปไหนนะครับ ไม่ไปไหน นี่ทุ่งนาพาฝันของเรานี่ โอ้โห นะ ไม่อยากจะพูดนะพี่น้อง นี่เป็นเล้าเป็ดนะครับ เล้าเป็ด เล้าเป็ด เล้าเป็ด
ดูปลาดูกบ
ดูปลาดูกบ วันนี้มีนะครับ โอ้โห ต้นไม้กำลังปลูกกำลังทำพี่น้อง กำลังสร้างนะครับ เราสร้างแหล่งอาหารไว้นะครับ สร้างแหล่งอาหารไว้นะครับ เราสร้างแหล่งอาหารไว้ ขอให้มีโควิดอีกสัก 10 ปีนะครับ มีโควิดอีกสัก 10 ปี จ่าไหวก็ไม่ตายพี่น้อง อยู่ทุ่งนาพาฝันนะ ขอมาเลยครับ โควิดมาอีก 10 ปีเลยนะครับ มาอีก 10 ปีเลยนะ อยากให้มาอีก 10 ปีก็ไม่ตายนะครับ ทุ่งนาพาฝันมีทุกสิ่งสรรให้คุณเลือกนะครับ พี่น้องนะ โอ้โห นี่เบิ่ง เบิ่ง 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 พี่น้อง ครูเสือ ครูเสือสบายดีนะครับผม โห นี่พะยูงนี่กำลังปลูกยังไม่ถึงปี นี่พะยูงนี่ครับพี่น้อง นี่ พะยูงนี่กำลังปลูกยังไม่ถึงปีพี่น้องนี่ ยังไม่ถึงปี นี่ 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 จามจุรีปลูกใส่กันไปเลยนะพี่น้อง ปลูกใส่กันไปเลย ตอนนี้จะสร้างป่านะครับพี่น้อง จะสร้างป่า สร้างอาณาจักรป่านี่ นี่ เดี๋ยวให้พี่น้องดูต้นไม้สักนิดนึง นี่ ต้นอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ นี่ดูต้นไม้พี่น้อง ดูต้นไม้ สวัสดีเจ๊หวานด้วยนะครับ เจ๊หวานด้วยนะครับ นี่กำลังจะสร้างป่า ตอนนี้สร้างป่า นี่ต้นแดง ต้นแดง สร้างป่ากำลังสร้างนะครับ อาณาจักรของเรา อาณาจักรของเรา นี่เราจะสร้างอาณาจักรของเรานะครับ อาณาจักรสร้างแหล่งอาหารของเรา นี่ต้นบาก ต้นบากของเฮานะ ต้นบาก นี่กำลังปลูก นี่พะยูง พะยูงนี่ไปเร็วพี่น้อง โตขึ้นเร็ว โตเร็ว โตเร็ว พะยูงนะ ไม่ถึงปีนะครับ สร้างอาณาจักร ตรงนี้จะสร้างที่เพาะกบพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ปีหน้า อย่าลืม อย่าลืม ปีหน้านี่จ่าไหวจะเพาะกบ ลูกกบประมาณ 100,000 ตัวนะครับ พี่น้อง ประมาณ 100,000 ตัว เพราะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ทำเลี้ยงไว้แล้วนะครับ ตรงนี้จะทำที่เพาะกบพี่น้องนี่ ตรงนี้ทำที่เพาะกบนะพี่น้องนะ เนี่ย จ่าไหวจะปล่อย จะเพาะกบประมาณ 100,000 ตัว นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะทำที่เพาะกบ แล้วก็มีป่า ป่าในบ่อกบนี่พี่น้องนะ นี่ เนี่ย นี่ต้นขี้เหล็กครับพี่น้อง นี่ต้นแดงนะ ต้นแดงนะ ต้นมะฮอกกานี นี่มะฮอกกานีพี่น้องนี่ มะฮอกกานีนะ ต้นแดงพี่น้องนี่ เนี่ยยังไม่ถึงปีนี่ มีผักหวานก็มีพี่น้องนี่ เนี่ยต้นแดงมีผักหวานด้วยนี่ สวัสดีเจ๊นะเจ๊ ครูเสือบอกว่าสบายดีครับ ซ้อมมวยเหมือนเดิมครับ อาจารย์ โอ้โหครับผมครูเสือครับ นี่แหละครับ ผม FC ท่านครูเสือเหมือนเดิมครับ เพราะไอ้ครูเสือนี่โอ้โหผมชอบ ผมยอมรับ ผมขอกราบใจท่านครูเสือนะครับ เกี่ยวกับวงการมวยนี่โอ้โหขอกราบเลยครับผมนะ สุดยอดมากนะครับ นี่เขาจะสร้างป่า ตอนนี้จะทำป่านะพี่น้อง สร้างป่าแล้วก็นะ นี่ไม้แดง ไม้แดงนี่มีผักหวานด้วยนะครับ ผักหวานทุกต้นนะครับ นะ มะฮอกกานีนะครับ นี่ต้นบากพี่น้อง กำลังสร้างครับ ยังไม่ถึงปีพี่น้อง นี่พยุงพี่น้อง พยุง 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 นี่ ให้ดูอาณาจักรทุ่งนาพาฝันของเรานะครับผม นี่แหละครับ ขอบคุณสหายทุกท่านนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องชมบรรยากาศเพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ ทักทายกันแค่นี้ก่อนนะครับ ครูเสือคิดถึงนะครับผม นะครับ ทักทายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ จ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็นะครับ จะยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ ดูกันนิดๆหน่อยๆ พอหอมปากหอมคอพี่น้องนะ ถ้าคิดถึงจ่าไหวหรือ FC จ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ จ่าไหวทุ่งนาพาฝันที่ช่อง YouTube ได้ เพราะจ่าไหวจะเอาไปบันทึกไว้ที่ช่อง YouTube นะครับ ถ้าจะบันทึกไว้ในโทรศัพท์มันจะเยอะไปนะครับพี่น้องนะ โทรศัพท์จะเต็มนะพี่น้องนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ การไลฟ์สดของจ่าไหวก็จะยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม FC ทุกท่านรักทุกท่านนะครับ ที่ FC จ่าไหวนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ